สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อาหลายท่านถามเข้ามาว่าช่วงฝนเลงๆหมากละมุดเป็นจังไดเป็นเสื้อล่าลนเปื่อยเน่าบ่ท่านนะครับ ของอยู่เฮือนต้นอยู่เฮือนคือจังลนหลายแท้ท่านว่าจักเสื้อโรคเสื้อล่าจักแม่นหยังมาท่านอ่ะสิพามาเบิ่งของขวัญใจชาวทุ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าช่วงฝนเลงๆเนี่ยครับละมุดของเฮาเป็นจังได นะครับอ่ะเอาเบิ่งต้นดีเลยเนาะนะครับเนี่ย นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ติดหมากน้อยนะครับ เนื่องจากว่าช่วงแล้ง หมากของเขาแก่แล้วก็ทำการเอาไปกินจนเบิดแล้วเนาะนะครับ ก็คงจะเป็นหมากน้อยที่มันติดขึ้นมาใหม่พี่พี่น้องนะครับ จากการที่เขาใส่ปุ๋ยเนาะนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรผสมระหว่างปุ๋ยอินทรีย์เคมีที่ ชาวทุ่งเคยให้ให้พี่ให้น้องเบิ่งนั่นก็คือ อ่าปุ๋ยมูลไก่หมักผสมกับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้านะครับ สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ ผสมกันนะครับ แล้วก็เอามาใส่ เฮ็ดให้ละมุดของเขาติดดอกแล้วก็ติดหมากดีนะครับ ติดหมากติดผล เป็นที่น่าพอใจอยู่สำหรับปุ๋ยสูตรอินทรีย์เคมีเนาะนะครับ ผสมเองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เบิ่งพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งหมากเบิ่งผลของเขา นะครับ อ่ะ นะครับ ก็คงจะไปแก้ไปสุกพุละช่วงแรงพุละบัดนี้นะครับ พี่น้อง คงจะถึงรอบของเขากับช่วงแรงพุละ นะครับ ปีที่แล้วบ่ได้เบิ่งเนาะปล่อยเขาสุกตามยถากรรมบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มา อ่า ทำความสะอาดบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังให้ก็ก็พอได้กินอยู่แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่า จะมีการใส่ปุ๋ยใส่หยังให้บัดนี้นะครับ ก็คงจะติดหมากดีแล้วเนาะเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งหลายๆต้นพี่น้องต้นได้เนี่ย อ่ะสวนของเขาก็ค่อนข้างจะหกเดี๋ยวมื้ออื่นสิมา จัดการเอาหญ้าซึ่งนี่ไปให้งัวให้เบิดนะครับพี่น้องจะให้เหลือแต่ พืชให้เหลือแต่พืชผักของเขาเนาะนะครับเพราะว่าเฮ็ดมาแน่แล้วอยู่ทั้งพุ่นนะครับ เอาไปมือละเล็กละหน่อยนะครับ นี่มันมางำบักพริกนี่หญ้าหญ้างามๆพี่น้องพุ่น นะครับเป็นหญ้าปลอดสารพิษนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นปุ๋ยปุ๋ยกระสอบนั่นเองนะครับ ที่ยายแก้วเอามาใส่ โมหูว่าเปื่อยมาอ้าวสอบเปื่อยแล้วพี่น้องนะครับ สอบเปื่อยแล้ว เนี่ย นะครับสอบเปื่อยแล้วอ่ะ ลงไป นี่ ถือโอกาสใส่ปุ๋ยไปในตัวเลยไป อันนี้อีกเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับละมุดของเรา หมากนะครับ เป็นหมาก โอ้หมากหลายพี่น้องต้นนี้ ที่หมากดีอยู่อ่ะมันเครืออีกอย่างเยอะนี่ เครืออย่างบุหรอ นะครับนี่หมากของเขาพี่น้อง โอ้เป็นหมากติดหมากติดผลดีอยู่สำหรับละมุดอ้าวบ่หล่นนะครับพี่น้อง บ่บ่ท่านปรากฏว่าเป็นเสื้อล่าเสื้ออย่างเนาะ นะครับ นี่พี่น้องพี่พี่ ละมุด บ่ท่านมีเสื้อล่าเสื้อเลือดจับให้เห็น นะครับโอ้งานนี่จนกว้าง เดี๋ยวจะได้เกี่ยวหญ้าออกให้เขามืออื่นนี่แหละพี่น้องนะครับ พี่น้องพี่น้อง หมากของเขานะครับนี่ นี่ครับ พี่ เนี่ยอันนี้จะได้เกี่ยวหญ้าออกให้ อืม นี่ โอ้หมากใหญ่พี่น้องนะครับเกี่ยวเข่าก็คงจะได้กินพอดีเนาะ นะพักพี่น้องรอเบิ่งหลายๆต้น ย่างไปเหยียบตะฟังวิดตามเนาะนี่จบเฮ อ่ะน้ำท่วมแล้วพี่น้องท่วมขึ้นมาแล้ว น้ำท่วมฝั่งขึ้นมาแล้ว อ่ะเบิ่งไปเบิ่งลายต้นด้วยละมุดเฮามีปัญหาบ่นะครับเพราะว่าท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าของเพิ่นมีปัญหาท่าน จักโลกจักล่าจังหยังอันนี้บ่มีปัญหาพี่น้องเป็นหมากก็ติดหมากคือเก่านะครับ ติดหมากคือเก่านะครับ เพียงแต่ว่ามันงำกับคา คางามโพด อ่ะมนเข้ามา หวังว่าคือบ่เจอบักอ่างเนาะ <laughs> พวกพี่น้องพี่น้องหกไปได้ก็ยังคุ้มเป็นหมากให้เห็นอยู่ได้พี่น้อง เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่พี่หมากเขา นี่ นี่นี่นี่ฮะ ใส่กับคางำกับคาจักอะไรเป็นอะไร นะไปเบิ่งอีกดู นะครับก็พยายามตรวจสอบเบิ่งอยู่เรื่อยพี่น้องนะครับถ้ามีปัญหานะครับดินเปรี้ยวดินเป็นกรด ก็ปูนขาวเนาะทางก็สี่พันมากก็ยังพอท่านพบปัญหา นะครับโอ้ต้นนี้พี่น้องคุณนะ โอ้ยบานเนี่ย อ่า นะครับจากการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอันนั้นละปุ๋ยที่บอกพี่น้องไปละปุ๋ยมูลไก่ละ พี่น้องอ่ามันยังมีนะมากินอยู่ขนาดพอท่านสุก มันยังเนาะมาเมียนเนาะบัดนี้เนาะ พี่พี่น้องหมากของเขา เนี่ย พูดพูดกระแมน พี่ พูดนะพูดนะพูดนะ แม่เป็นจิบกีมอยู่หมากบัดนี้ อ่ะหมาก จุ่มกันอยู่ พี่พี่น้องหมากพูดนะโอ้ดกเที่ยวนี่ อ่าดกมากเลยเป็นทุกคอทุกต้นบ้านี่ ทุกตา พี่พี่น้อง พูดนะพูดนะ ไม่ตะหมากละหมด พุ่นเอา พุ่นพุ่น พี่ ข้างล่างดิ มาข้างล่างกระดกพ่อแพ้กันพี่น้องนะครับ อืม อ่ะปุ๋ยมูลไก่เนาะนี่อันนี้เป็นกระสอบปุ๋ยที่ยายแก้วเอามาใส่หลังจากมันเปื่อยแล้วก็เท เทลงนี่นะครับก็เป็นจังซี่เลย พี่น้องสังเกตดึงดิน นะครับดินอันนั้นนะดินก้นสาดินขี้ดินดาก แต่เมื่อเจอปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไป ความร่วนซุยก็บังเกิด นะครับ พี่น้องหมากของเขา อ่ะเราไม่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะนะครับเกิดจากการที่เขาบำรุงต้นให้เขาแข็งแรงนะครับบำรุงต้นให้เขาแข็งแรง เฮ็ดให้อ่าเขาได้รับธาตุอาหารที่ อุดมสมบูรณ์นะครับก็ส่งผลในต้นแข็งแรงอ่าโรคภัยต่างๆก็บ่อยากเบียดเบียนไปเลยเนาะ นะครับสำหรับละมุด หน้าฝน ของท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่า จักเป็นยังดอกแมงเมียนเบิดว่าซั่น จักโลกจักล่าว่าซั่นอ่ะ กับบ่มีปัญหาเนาะนะครับ ก็อยู่ที่การ ดูแลบำรุงเอาใจใส่ ต้นนี้เด้อันข้างหมักทั่วลมใส่นี่ได้เป็นจังได อันนี้ก็ติดหมากพี่น้องนี่นี่นะครับติดหมากคือกัน นี่ นะครับแต่ต้นที่ผ่านมารู้สึกว่าจะดกอีหลี นะครับอ่าเดี๋ยวจะ รู้สึกว่าจะไอ้ ค่าจะงำมันเนาะนะครับ ค่าจะถม ต้นนี้พอเท่าไรสู้ต้นนั่นบ่ได้นะครับ สู้ต้นนั้นบ่ได้ ต้นน่ะหมากดกอีหลีนี่นี่ต้นนี้ นะนะครับเป็นทุกขอเลย สำหรับต้นนี้ต้นอยู่ข้างป่าคาเนี่ยถ้ากี่บ่ใหญ่ บัดนี้เอามาใส่ปุ๋ยใส่ใหญ่ๆขึ้นแล้วแต่ยังบ่ทันเห็นหมากอยู่ อ่าก็คงจะเป็น โอกาสต่อๆไปเนาะคงจะเป็นหมากนะครับ ตัวนี้ อืมรู้สึกว่าทางนี้แม่งจะรบกวนในจังหน่อย เพราะว่ามัน มันอยู่ใต้เงาคา นะครับงางำมันอ่าค่างำ มันละเนื่องออกมาหาแดดหาลมเพียงนี่ อ่ะรู้สึกว่าติดดอกแล้ว อ่ะหลายต้นอยู่ที่โดนงำ <laughs> ต้นนี้เป็นจะไดนี่ แม่ต้นนี้เครื่องบักบวบทับ บ่เห็นหอดละมุดใช่หรอ นี่มันนี่บักบวบเมียนเอา พี่กลายเป็นข้ามบักบวบไปอัตโนมัติเลย นี่ต้นหนึ่ง แล้วนี่เลย ติดดอกแล้ว สำหรับละมุดเนาะ ติดมากน้อยแล้วก็มี อ่ะครับพี่น้องเลาะเบิ้งหัวเบิ้งสวนครับ โดยเฉพาะละมุดว่าท่านอ่ะหลายท่านถามเขามาว่าละมุดหน้าฝนของเพิ่นเป็นหยังจัง บ่งามแท้ของชาวทุ่งเป็นจังไดบ่ท่านก็ตามที่ เอาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็บ่ค่อยมีปัญหาเนาะนะครับก็รู้สึกว่าต้นที่แข็งแรงแข็งแรงนะครับก็ติดหมากติดผลดีอยู่ นะครับก็เกี่ยวเขาก็คงจะ สุกให้ได้กินนะครับ สำหรับละมุดส่วนพืชอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมะฮุ่ง ตัวนี้ดันเป็นมะฮุ่งผูซ้ำนี่เบิ่ง ดอกนี่สิ หอม ดอกมะฮุ่งหอมๆนะครับบ่ฮู้ว่าหลายต้นที่ มีสภาพเป็นจังซี่บ่ ปลูกไว้เนาะ ส่วนนี้ก็ฝรั่งกิมจู อ่ะเริ่มซึมแล้วติดดอกแล้วติดดอกให้เห็นแล้วเนี่ย เออติดดอกลายเนี่ยแล้วบัด อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะคือกันเนี่ยปุ๋ยขี้ไก่มักกับอัน ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า เอาคลิปนี้เท่านี้ก็น้องพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้ามีอย่างจังพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นละมุดนะครับเนื่องจากหลายท่านบอกว่า ละมุดเป็นโรคเป็นไข้ท่าน อยากเบิ่งของขวัญใจชาวทุ่งเป็นโรคบ่ท่านครับก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะบ่เป็น นะครับ อ่ะโอ้ น้ำฝนพี่น้อง โอ้ตกฝนแห้งฝนหนัก สิท่วมละหลับอยู่ดีๆท่วมดังกอกจอกมาเฮ็ดอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีอย่างจะพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ จะได้หาสาระดีๆฝากพี่ฝากน้องคลิปนี้ มาจบกันที่ปีกล้วยใหญ่ๆปีใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวจะได้คำเนาะเดี๋ยวหัก นะครับ ปีกล้วยน้ำว้าใหญ่ๆ นะครับอ่ะอีกจังหน่อยก็คงจะถอกเป็นหมากเป็นเขา ผลของคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ